ผู้ชมสำหรับศึกเจ้าพ่อนักแฉกับนักเลงยังไม่จบง่ายๆครับล่าสุดครับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ได้ไปยื่นฟ้องศาลนะครับทั้งแพ่งและอาญาครับเรียกร้องค่าเสียหายคุณสันธนะนะฮะประยูรรัตน์ทะลุ100 ล้านนะครับศาลนัดไต่สวนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็อีกหลายเดือนนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมที่ศาลอาญานะครับถนนรัชดาภิเษกครับคุณชูวิทย์
ครับ
กมลวิศิษฏ์ครับพร้อมด้วยคุณอนันตชัยชัยเดชครับทนายความเดินทางมาศาลนะครับเพื่อยื่นคำร้องฟ้องดำเนินคดีทั้งทางอาญาและก็ทางแพ่งกับคุณสันธนะประยูรรัตน์นะครับในฐานะความผิดฐานแจ้งความเท็จอันเกี่ยวกับความผิดทางอาญาที่มิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นสร้างพยานหลักฐานเท็จและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับนอกจากนี้ครับยังฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน100 ล้านบาทนะครับจากกรณีที่คุณสันธนะกล่าวหาว่าที่โรงแรม The Davis Corner Wing ซอยสุขุมวิท 24 นะครับที่คลองเตยนะครับของบุตรชายนายชูวิทย์เป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติดของนักเที่ยวมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จโดยการแอบถ่ายและนำคลิปวิดีโอไปแจ้งความกับตำรวจสน.ทองหล่อซึ่งพยานหลักฐานดังกล่าวนะครับยังไม่มีความชัดเจนส่งผลให้ชื่อเสียงของโรงแรมและนายชูวิทย์เสื่อมเสียวันนี้ถึงได้มายื่นฟ้องนายสันธนะโดยมีบริษัทต้นตระกูลจำกัดเป็นโจทก์ที่1และมีนายชูวิทย์เป็นโจทก์ที่2นะครับโดยคุณชูวิทย์นะครับก็เปิดเผยว่าวันนี้จะขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมายโดยมาพึ่งศาลสถิตยุติธรรมเพื่อเอาผิดกับนายสันธนะไม่ให้ไปทำแบบนี้กับใครอีกและฝากถึงนายสันธนะถ้าจะสู้กับตนขอให้สู้แบบลูกผู้ชายโดยในวันพรุ่งนี้ครับเวลา 8:30 น.จะนำข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับนายทุนจีนสีเทาและข้อมูลของนายสันธนะถึงสาเหตุที่ถูกไล่ออกจากราชการตำรวจไปยื่นให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบที่รัฐสภาเพื่อตรวจสอบด้วยโอ้โหเดินหน้ายื่นแหลกเลยนะครับคุณชูวิทย์นะฮะอ่ะเดี๋ยวมีเสียงคุณชูวิทย์ด้วยไปฟังกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
พรุ่งนี้ 8:30 ผมก็ต้องไปสภา คือผมใช้วิธีการต่อสู้คุณจากนักเลง มานักเลงคุณก็ไม่กล้ากวักมือเรียกคุณคุณก็ถอย อ่ะ ผมต้องมาที่ศาลมาฟ้องผมก็คิดว่าคุณคงไม่หนีนะ พันล้านคุณเนี่ยมีจริง100 ล้านคุณมีจริงก็ดีแล้ว เพราะถ้าผมได้100 ล้านนะ ผมจะเอา100 ล้านเนี่ย ทำบุญทำกุศล ยกให้กับโรงพยาบาล ในกรุงเทพ ทั้งหมด ผมไม่มีเก็บไว้แม้แต่บาทเดียว ผมจะเอาให้ทนายอนันต์ชัย ไปทำบุญทำกุศล ผมจะกรวดน้ำ พระองค์เนี้ย องคุลีมาเนี่ย ผมชอบ ผมถามว่าผมกลับใจ ผมถามกลับว่า ไอ้สันขวาน มึงกลับใจหรือยัง พรุ่งนี้ คุณไปดูหลักฐานผมที่ยื่นให้ท่านเสรีพิสุทธิ์
ไปด้วย เอ้วันนี้ผมคิดว่าเขามานะเนี่ย ทำไมไม่กล้ามาวันนี้
และคุณจะรู้สาเหตุ ว่าเพราะอะไร นายสันธนะ ถึงถูกไล่ออกจาก ตำรวจเอาแค่นี้ พรุ่งนี้ไปเปิดเผยครับ
มายังอ่ะ
ผมจะเจอก็วันนั้นเจอผมไม่ใช่เหรอเห็นเก่งจังทุบประตู โป้ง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 บอกกูอยู่นี่พอผมออกมาเอาดันหัวหด แล้ววันนี้จะทำไม นี่ผมจะบอกให้นะ อยู่ในศาลผมก็ไม่หรอก
ครับผมคุณผู้ชมครับฝั่งของคุณสันทนะเองเช่นกันนะฮะก็
นะ ถ้าเปิดเจอข้างถนนน่ะ อย่างนี้ให้
นะบอกว่าได้เดินทางไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับหลังจากที่ทราบว่าคุณชูวิทย์เนี่ยได้มาฟ้องร้องตนเองนะครับโดยบอกว่าจะมาขอสำเนาคำฟ้องจากศาลนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการต่อสู้คดีนะครับแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าคลิปในโรงแรมเดวิสเนี่ยนะเป็นคลิปเหตุการณ์จริงไม่ได้ตัดต่อหรือว่าสร้างสถานการณ์แต่อย่างใดนะครับอีกทั้งนะครับตัวเองเนี่ยยังได้เก็บคลิปบางส่วนไว้กับตัวเองด้วยไม่ได้มอบให้พนักงานสอบสวนทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่เชื่อมั่นในพนักงานสอบสวนซึ่งคุณสันทนะบอกว่าตนเองก็พร้อมสู้คดีเพราะว่ามั่นใจในพยานหลักฐานนะครับคุณสันทนะยังกล่าวถึงนะนายอนันตชัยนะครับทนายความของคุณชูวิทย์ด้วยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายอนันตชัยเคยไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งแล้วก็พูดจาด้วยถ้อยคำลักษณะข่มขู่ตนเองซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดจรรยาบรรณทนายความหรือไม่อยากให้ทบทวนตัวเองด้วยนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ที่คุณชูวิทย์จะเดินทางไปรัฐสภายืนยันนะครับว่าจะไปรอพบคุณชูวิทย์ที่รัฐสภาด้วยเช่นกัน
แล้วก็อย่าใช้วิธีการใส่กระโปรงสู้นะ เฮ้ย มันไม่ทำกันอย่างนั้น นะ
มีเสียงของคุณสันทนะด้วยคุณผู้ชม
ครับ
ไปฟังกันเลยครับ
พยานหลักฐานที่ผมให้เนี่ย พวกคุณก็ดูกันเองเถอะมันไปเป็นหวัดไหมมันเข้าไปในห้องน้ำกันดี6 จน 7 คนเนี่ยไปเรียกมาสอบให้หมดสิมันเข้าไปทำอะไรแล้วให้มันตอบให้ได้ก่อนให้มันตอบสังคมให้ได้หน้าตามีเต็มๆให้มันตอบก่อนว่าเข้าห้องน้ำ6 7 คนไปทำอะไรกันแล้วพอมันตอบมาเนี่ย พวกคุณฟังใช่ไม่ใช่ ถ้าบอกว่าสันขวานไม่ใช่สันทนะ พรุ่งนี้เห็นบอกจะไปสภาเดี๋ยวผมจะไปสภา ผมจะไปสภาแล้วจะถามนะเจอหน้าผมจะสวัสดีก่อนในฐานะว่าเป็นอาวุโสสถาบันนะแล้วผมจะถามแต่ไม่ขอเรียก ยศตำแหน่งเขานะขอเรียกคุณ ผมจะ
โอเคนะครับก็ นะอาจจะมาแต่ภาพถ้าเสียงไม่มาขออภัยนะ
นะถ้าเดี๋ยวขออภัยด้วยครับ
นะว่า อาจจะช่วงสัมภาษณ์ใหม่ปลั๊กมันหลุด ปลั๊กมันหลุดนะคุณผู้ชมนะ
<laughs> ครับ
นะแต่ว่าสำหรับคดีที่คุณชูวิทย์ยื่นฟ้องคุณสันทนะในครั้งนี้นะครับศาลเนี่ยได้นัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ2566 ครับเวลา 13:30 น.